สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู วันนี้ป้ามีโอกาสติดสอยห้อยตามคุณลุงมาทำงานที่ประเทศเบลเยียมนะคะ ที่เมืองกรีค่ะเพื่อนๆ The City of Nowhere นะคะที่ลุงบอก <laughs> และแล้วเราก็มาถึงเมืองกรีนค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะเข้าโรงแรมกันนะคะ ทีแรกก็แอบระแวงว่าจะเช็คอินไม่ได้ เพราะว่าเรามาเช้าเกินไป ปกติเขาให้เช็คอินหลังบ่ายสามโมง แต่น้องที่ เคาน์เตอร์น้อง reception น่ารักมาก บอกมีห้องว่าง เธอเข้าไปเลย ไม่งั้นแย่แน่ๆค่ะ เพราะด้านนอกอากาศก็หนาวสำหรับป้ามากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ว่าในห้องมีอะไรกันนะคะ ภาพวาดตรงกระจกห้องน้ำ <laughs> จะน่ารักน่ากลัวเนี่ย พาไปด้วย ห้องน้ำกัน โอ้มืดเปิดไฟเปิดไฟ ใหญ่ๆ อ่ามีสาวน้อยอ่า มีอ่างอาบน้ำโอเคเลย อ่ะจะมีคนแอบดูฉันไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม สาวน้อยแอบดูด้วย <laughs> ตามป้ามาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบระเบียงว่าจะมีอะไรมั่งนะคะ แป้วไม่มีอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เอาเถอะอย่างน้อยๆก็ดีได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ดีกว่าอุดอู้อยู่ในห้องนะคะ หลังจากชมห้องไปแล้ววันนี้เรามาดูอาหารเช้ากันมั่งนะคะเพื่อนๆ อาหารเช้าเลิศเลอ perfect มากค่ะ ป้าชอบมากเลยค่ะ ใครสนใจจะทานกับป้าเชิญค่ะ และโดยเฉพาะเครื่องคั้นน้ำส้มนี่ค่ะ ถูกใจป้ามากมายจ้า ห้ามถามป้านะคะว่าจะทานหมดไหม ขอให้ถามว่าจะเหลือหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ กิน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  และการเดินทางเข้าออกของโรงแรมจะเข้าได้ทั้งซ้ายและขวารวมไปถึงจากที่จอดรถด้านหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Panokซ่าพาซิ่ง ยูฮู ขอบคุณค่ะ